bmw ได้เปิดตัวรถไฟฟ้า เอส ยู วี อย่างเป็นทางการนะครับ นั่นก็คือ bmw iX3 ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขอพูดนอกเรื่องจาก Tesla กันนิดหน่อยนะครับ เมื่อคืนวันนะครับ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี หกสาม เนี่ย bmw นะครับ ก็ได้เปิดตัวรถพลังงานไฟฟ้า เอส ยู วี นะครับ เป็นคันแรกนะครับ นั่นก็คือตัว bmw iX3 นะครับ ซึ่งผมก็มีข้อมูลอัปเดตคร่าวๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวในไทยในสัปดาห์หน้านะครับ งั้นไปชมกันเลยครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว iX3 เนี่ยไม่ใช่รถพลังงานไฟฟ้าคันแรกของ bmw นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีตัว ไอ สาม ที่ออกขายมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็ได้เอาเทคโนโลยีเนี่ยไปใส่ให้กับตัว Cooper เอส อี นะครับ ซึ่งตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ยก็ได้ยินว่าพัฒนาขึ้นนะครับ เรามาดูกันเรื่องของรูปร่างภายนอกกันก่อน รูปร่างภายนอกเนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนตัว เอ็กซ์ สาม ที่ขายอยู่ในปัจจุบันเลยนะครับ ก็มีความแตกต่างตรงที่ว่ามีกระจังหน้าและก็ท้ายแล้วก็ด้านข้างที่มีสีฟ้าแทรกเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ให้รู้สึกว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้า แล้วตัวนี้ก็เขียนว่าตัว iX3 นะครับ ส่วนราคานะครับที่เมืองนอกเนี่ยยุโรปขายกันอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ยูโรนะครับ ซึ่งก็สูงกว่าตัว เอ็กซ์ สาม เล็กน้อย ดังนั้นเชื่อว่ามาไทยเนี่ยก็น่าจะมีราคาที่แพงกว่าตัว เอ็กซ์ สาม ในประเทศไทยอยู่บ้างนะครับ ซึ่งตัวผมเดาเองว่าราคามันจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท ซึ่งเผลอๆอาจจะทะลุเกินไปอีกนิดหน่อยนะครับ ภายในหน้าจอก็ยังเป็นหน้าจอมาตรฐานนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว มาพร้อมระบบปฏิบัติการ bmw โอ เอส ซึ่งสามารถอัปเกรดในอนาคตแบบ Over the Air หรือ โอ ที เอ ได้ด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วย ซึ่งตัว bmw นะครับ ยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าจะสามารถรองรับตัว Apple Car Key ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ที่ผ่านมาได้ด้วยหรือไม่นะครับ กระจกบนนะครับเป็นแบบ Panoramic Sunroof นะครับ เครื่องเสียงใช้ของ Harman Kardon ตัวนี้ในงานเปิดตัวเขาบอกลูกเล่นว่าเขาไปทำเสียงใหม่ในการกดปุ่มสตาร์ทให้มีเสียงแบบอลังการรอบคันนะครับ ต้องลองไปฟังกันดู มาพูดถึงเรื่องสเปคเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ พลังงาน สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อย ทำได้อยู่ที่ หกจุดแปด วินาที Max Speed ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมง ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ตัวนี้จุของได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า ลิตร ขนาดแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ใส่แบตเตอรี่มาที่ขนาด แปดสิบ กิโลวัตต์อาว ซึ่งจะใช้งานได้จริงอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ เคลมว่าวิ่งได้ไกลนะครับ จากการชาร์จสูงสุดเนี่ยก็คือจะวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ เป็นมาตรฐานของ W ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งเดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าเมื่อใช้งานจริงแล้วจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จนะครับ ถ้าชาร์จที่ ดี ซี ชาร์จ จะชาร์จได้สูงสุดที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ถ้าใช้แบบ wall charge นะครับ ก็จะชาร์จแบบ เอ ซี เนี่ยได้ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ครับผม ส่วนราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนั้นต้องรอให้ BMW Thailand นั้นเปิดตัวนะครับ ซึ่งก็คาดว่าในสัปดาห์หน้าก็จะได้ทราบกันแล้ว เพื่อนๆที่ฟังอยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าตัวนี้น่าสนใจมากน้อยเพียงไร ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราคงจะรู้กันละ หากถูกใจไงฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับรับชมครับ สวัสดีครับ